สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่านวันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายด้วยพี่น้องวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะทุกท่าน เอฟ ซี ทุกทุกท่านขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ท่านได้รับชมนี้นะคะก็คือการเจาะเด่นวิ่งลูดแต่ละรอบเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบนะคะให้รอดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกท่านเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันแต่ว่า เอฟ ซี ทุกท่านจะสามารถเอาไปใช้ได้ทั้งวันนะคะพี่น้องทุกรอบในแต่ละวันเด้อค่ะพี่น้องคะสำหรับเลขเด่นประจำวันเนาะค่ะเนาะ เนาะค่ะทุกคน ทุกคนคะส่วนคู่ที่ใจจับให้นี้นะคะเป็นการหาคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่าย สถิติตัวเลขเมื่อวานนี้และเลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะทุกคนทุกคนคะเราไปดูวันที่ยี่สิบหกก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ยี่สิบหกใจให้เด่นรอบเช้าสามและสองเด่นรอบบ่ายสี่และสามรอบเช้ามาหก สาม เก้า สอง สี่พี่น้องมาทั้งสามและสองเลยนะคะทุกคนเข้าคู่สามเก้านะคะเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันค่ะทุกคนสามเก้า เก้า สามแล้วก็ เข้าคู่ตัวเด่นอีกหนึ่งคู่นะคะแล้วก็ติด คู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันด้วยเนาะพี่น้องสอง สี่ สี่ สองนะคะทุกคน น่าจะได้นะคะรอบบ่ายใจให้สี่และสามหลุดนะคะรอบบ่ายมาเจ็ด ศูนย์ เจ็ด เก้า สองค่ะทุกคน เสียดายนะคะทุกคนมาเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันรอบเช้าพี่น้องเก้า สอง สอง เก้านะคะทุกท่าน พี่น้องเสียดายบอบางท่านก็น่าจะได้บางท่านก็น่าจะหลุดนะคะทุกคนเรามาดูเลขเด่นประจำวันสี่กับเก้าวันนี้ไหลไหมนะคะทุกคนเก้ามา รอบเช้ามาทั้งเก้าและสี่นะคะรอบบ่ายมาเก้าค่ะทุกคนสี่หลุดนะคะ เอาไปรุ่นต่อพี่น้องวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะถ้า เอฟ ซี ชอบก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะไม่ชอบให้ผ่านเด้อพี่น้องสถิติมีเขาไม่หลุดทุกมือนะจ้า สำหรับนะคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ใจคำนวณได้รอบเช้าจะได้อยู่ที่เด่นสามและสองเรามาดูความน่าจะเป็นนะคะทุกท่าน สามค่ะพี่น้อง สาม สี่ สาม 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 หก สาม เก้า สาม หนึ่ง สาม ศูนย์นะคะสองค่ะพี่น้องสอง สาม สอง สี่ สองห้าพี่น้องคะรอบเช้าใจลืมสามห้านะคะทุกคนคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันใจขอโทษหลายๆด้วยพี่น้อง สองศูนย์ สองหก สองเก้านะคะ ขอโทษขออภัยนะคะทุกคนค่ะลืมสามหาพี่น้องรอบบ่ายนะคะใจให้สี่และสามค่อยมาดูคู่ตัวเด่นนะคะ สี่ค่ะ สี่สอง สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่เจ็ด สี่เก้า สี่แปดนะคะ สามค่ะพี่น้อง สามสาม สามสอง สามศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามเก้านะคะทุกท่านประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะสามสองสี่สาม สามสี่สามสาม สองสามสองสี่นะคะทุกท่านวันนี้สามเบิ้ลนะคะทุกคน ถ้า เอฟ ซี ชอบเบิ้ลสามสามก็ตามได้นะคะหรือว่า ไม่ชอบให้รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะทุกท่าน สี่นะคะ สี่สอง สามก็สามสามสามสองนะคะ สี่สองสี่สามพี่น้องเจจับตัวไหนหลุดนะคะทุกคนขอโทษขออภัยแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนสามสี่สี่สาม เจจับสามสี่สี่สามหลุดนะคะทุกคนคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนค่ะรอบบ่าย <laughs> เอาแล้วพี่น้องขอโทษขออภัยนะคะวันนี้จับหลุดสองคู่แล้วนะคะทุกคน เรามาดูนะคะสำหรับคู่ตัวเด่นที่ใจวงไว้ให้นี้นะคะทุกคนสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะ เอฟ ซี ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวัน เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ท่านรับชมอีกทีนะคะเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่เลขห้าและเลขศูนย์เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลห้าห้านะคะห้ากับศูนย์นี้ เอฟ ซี ทุกท่านสามารถใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกคนมาดูค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่สามและสองเด่นประจำวันอยู่ที่ห้าและศูนย์เป็นสามห้าสามศูนย์ ไม่ติดคู่ตัวเด่นนะคะทุกคนสองค่ะสองห้าสองศูนย์ สี่กับสามรอบบ่ายและห้ากับศูนย์เด่นประจำวันเป็นสี่ห้าสี่ศูนย์ สามค่ะสามห้าสามศูนย์ประมาณนี้ค่ะพี่น้องมักก็ตามได้เด้อจ้าเด้อบ่มักก็ผ่านได้พี่น้องสถิติมีเข้ามีหลุดเด้อจ้าพี่น้องค่ะสำหรับคู่ที่ใจวางไว้ให้ที่ไม่ใช่คู่ตัวเด่นก็แล้วแต่ เอฟ ซี ทุกท่านจะพิจารณาชอบนะคะถ้าชอบก็ตามใจได้ไม่ชอบก็ผ่านนะคะทุกคนสถิติมีเข้ามีหลุดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า